เอาแล้วครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Grounded อีกนะฮะเป็น part ที่ 3 แล้วนะครับ จังหวะนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะยังไม่ไปเอากระเป๋านะครับ เพราะว่ามันรู้สึก <laughs> ต้องไปสู้กับเจ้าหุ่นยนต์ตัวน้อยตัวนี้ แต่เราจะมาเนี่ยโอ้โหอะไรวะเนี่ยทำไว้นะฮะตอนกลางคืนนะครับ แต่ตอนนี้เราหิวมากไปหาอะไรกินกันก่อนนะครับ เราจะสร้างบ้านเตรียมตัวสักเล็กน้อยนะฮะหลังจากนั้นเราค่อยไปกันนะครับ ตอนนี้ผมว่าผมหิวมากๆเลย ผมไม่แน่ใจว่าจะหาของกินได้ไหมนะครับ แถวนี้มันจะมีพวกเห็ดพวกอะไรให้เราได้กินกันหรือเปล่า นั่นไงตรงนั้น ผมอยากปลูกเห็ดมากเลยนะครับ เราจะต้องไปเอาเขาเรียกว่าอะไรนะ เมล็ดถั่วเปลือกถั่วนะฮะ เอามาทำเป็นพลั่วเอยอะไรเอยต่างๆ นานาครับ มีที่ปลูกผักด้วยนะครับ เป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรแปลงปลูกผักนะฮะ เราต้องทำด้วยนะครับผม เราจะสร้างบ้านสร้างเรือนกัน แต่ว่าบ้านตรงนั้นเป็นบ้านแบบว่าพักผ่อนก่อนหย่อนใจสักเล็กน้อยนะครับ นี่เอาเลยครับโอ้โหเอาเลย เยอะๆเยอะๆเดี๋ยวเราเก็บหญ้าแห้งสักเล็กน้อยนะฮะ นี่ อันนี้หญ้าแห้งปึ๊บอึ๊บโอเค สวยสวยงามมาก เอามาได้ 3 อันนะครับ โอเค อันนี้ดื่มได้ไหม และ โอ้โหเป็นพิษเลยโอ้โหอาหารหมด อย่าไปกินน้ำนะฮะ <laughs> โอ้โห อาหารเป็นพิษแหละ รู้สึกว่ากินน้ำไม่ได้ครับ มา ปึ๊บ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 อันนี้อะไรเนี่ยต้นนี้เอาออกไปเอาออกไปพี่เอาออกไปเลย เอ้ย ทำลายต้นขั้วมันด้วยอึ๊บ เดี๋ยวมันโผล่มาใหม่นะฮะ อึ๊บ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 โอเค รากไม้พวกนี้เราเอาได้ไหม รู้สึกว่าจะตีได้ครับ แต่เอาไม่ได้ ไม่เป็นไร เห็ดเราเหลืออีก7ชิ้นนะฮะ หิวมากเลยทีเดียวครับ กินสักหงึมหนึ่งนิดเล็กๆน้อยๆครับอ้าวเราตัดแล้วโอ้โหไปอยู่ข้างบน แย่แย่มากไปอยู่ข้างบนหมดเลย ปึ๊บปึ๊บโอเค เป็นแบบเปิดประทุนนะฮะเปิดด้านบนนะครับมีตัวอะไรเข้าก็ปล่อยมันนะฮะจังหวะนี้ครับ <laughs> โอเคประตูเราต้องมีประตูทางเข้าสักหน่อยนึงพี่ขอประตู สวย ฮะ ประมาณนี้ ดีครับ ปึ๊บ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 วางไปเลยนะครับ ใกล้ละใกล้ละใกล้เสร็จละใกล้เสร็จละอีกนิดนึงปึ๊บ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 โอเคข้างในเดี๋ยวเราจะมีโต๊ะคราฟสักใบหนึ่งสักอันหนึ่งโต๊ะคราฟเราอยู่ตรงไหนนี่ workbench วางไว้ตรงหมุนได้ไหม ใส่เข้าไปเรียบร้อยสร้างโต๊ะคราฟได้แล้วครับต่อไปเดี๋ยวเราจะคราฟพวกอุปกรณ์นะฮะกันจังหวะนี้ครับ มีอะไรอีกไหมอันนี้ก็ครบหมดแล้ว เอาสักอันหนึ่งอันนี้เก็บไม้อันนี้เก็บ plank โอเค เก็บไม้เก็บ plank โอเคครับเอามาไว้ตรง ใกล้ๆแถวๆนี้ฮะสวยครับสวยปึ๊บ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  นี่เรียบร้อยครับวางเลยครับพี่วางเขาวางยังไงเนี่ยแล้วที่ผมถือมาอยู่นี่คืออ๋อ กดตัว R ไอตัว G กดตัว G วางลงไปนะครับง่ายดี สวยครับ วิธีการเก็บเขาก็จะแปลกๆหน่อยนี่ครับ ตัดเรียบร้อยครับผม ยังเก็บได้อีกเยอะครับนี่ เจ๋งไหมล่ะมีอีกนะฮะมีอีกอันนึงตัวนี้ก็เป็นที่เก็บเหมือนกันครับเหมือนจะเก็บกิ่งไม้ครับกิ่งไอตัวไอต้นหญ้าเรานะครับงั้นก็เอาด้วยเลยนะครับ สวยครับเอาไปเลยเก็บไปก่อนชั่วคราวชั่วคราวเก็บชั่วคราวไปก่อนนะครับเอาไว้สร้างของสร้างอะไรต่างๆขอน้ำหน่อยพี่ขอน้ำหน่อยตรงนี้มีก้อนหนึ่งนะฮะ โอเค ดื่ม อ๋อ เราต้องสร้างอันนี้ด้วยนะฮะนี่ตัวนี้เลยครับแคมป์ไฟของเรานะครับอ่าฮะ มาตั้งไว้อยู่แถวๆนี้ครับ อ่าฮะ สวย เสร็จยังเสร็จแล้วสามารถเอาไปย่างได้นะฮะ cooking ได้ไหมเอาไม่ได้เหรอ cooking ตัวนี้ไม่ได้เหรอนู cooking เห็ดได้โอ้โห กะว่าจะไปย่าง อยากกินข้าวเหลือเกินจะได้แบบดูดีมีออร่านะฮะไม่เป็นไรเห็ดนี้เรากินแบบทนกินไปก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะรู้สึกรสชาติมันจะแย่มากแต่ว่าเราต้องทนกินไปนะครับนี่ เอาให้หมดเอาให้หมด ไปเก็บอุปกรณ์ เราจะต้องทำชุดให้มันดีๆเจ๋งๆไปเลยนะฮะเอาแบบสุดยอด รู้สึกไอ้แมงตัวเล็กๆมันเยอะจังเลยอ่ะแมงอะไรนะ อารมณ์เหมือนกับเป็นตัวไรฝุ่น <laughs> โอ้ยเสียงมันน่ารบกวนจิตรบกวนใจเหลือเกินเฮ้ยมันกัดเราด้วย โอ้โหเก็บมันมาเก็บเนื้อมันมาเฮ้ยเราเอาเนื้อมันไปย่างได้ไหมเฮ้ยมา มันกวนมากมันกวนมาก นั่นแหละ โอ้ยโดนตีไปไหมรู้สึกเหมือนเราไม่โดนตีเลยไม่เป็นไรฮะ เรียบร้อยมาเลย จริงๆ หาบ้านดีๆสวยๆอยู่นะแถวๆไอ้ตรงนั้นน่าจะดีนะครับเดี๋ยวเราไปสร้างอีกหลังหนึ่งดีกว่านะครับที่ไอ้ต้นไม้โคนต้นไม้อะใกล้ๆกับศูนย์วิจัยใหญ่มันอะเฮ้ยอันนี้น่าจะได้เยอะลองดูได้เยอะไหมไม่ได้3อันเพียงแต่ดูเหมือนแผ่นใหญ่ขึ้นแค่นั้น น่าจะดีนะฮะใกล้กับศูนย์วิจัยของเรานะครับสร้างบ้านแถวๆนั้นมีบ่อน้ำด้วยนะครับสร้างเป็นแบบท่าเรือตรงนั้นเลยดีกว่านะฮะ น่าจะดีน่าจะเด็ดนะฮะ เอาพอยังพอแล้วเดี๋ยวเราจะอยู่ที่นี่อีกสักคลิปหนึ่งนะฮะคลิปนี้คลิปหน้าเดี๋ยวเราจะลุยแล้วนะครับคลิปนี้อาจจะลุยด้วยซ้ำนะฮะอันนี้อะไรเนี่ย ทำพังได้ไหมสับได้ไหม เอาสับไม่ได้ โอเคเหมือนจะสับได้ อึบฮะเฮ้ย ไม่ใช่ต้นนี้ด้วยนะเป็นต้นที่อยู่ตรงนี้ <laughs> โอเคสวยสวยมากสวยมากสวยมากอันนี้วางอันนี้อึบโอ้ ประตูเปิดได้เรียบร้อย อึบ วาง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 เรียบร้อยวางวางวางโอเคสวยงามมากครับอุ้ยดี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 เฮ้ยมันเป็นบ้านที่ดีมากเลยนะครับ ขวานพอง ขวานพองแล้วกรุณาครับขวานใหม่ด้วยครับโอเคครับ repair ต้องฮะ repair ต้องการหิน อะไรสักอย่างผมว่าผม craft ใหม่ดีกว่าก่อนหน้านี้นะฮะเฮ้ยอันนี้มีอะไร status บอกด้วยครับนี่ อุ้ยเราสามารถใช้ status ได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวผมค่อยไปศึกษาเพิ่มเติมทีหลังนะครับในเรื่องของ status แต่ตอนนี้ผมดันใช้ไปแล้วด้วยครับไม่รู้คืออะไรนะครับ นี่ฮะนี่ใช้ status ครับผม เจ๋งเราสามารถตั้ง key ได้ด้วยนะครับนี่ฮะ <laughs> นี่ตั้งตัวนี้เป็นขวานนะ ใช่ไหม ใช่ไหมอันนี้คืออะไร อันนี้วิธี weak point อันนี้เข้าใจว่าเป็นธนูอันนี้คืออาหารและอันนี้คือยาเพิ่มพลังแต่ช่องว่างเปล่าก็เข้าใจว่าเอาอะไรใส่ก็ได้นะครับซึ่งไอ้ที่มันเป็นรูปขวานเนี่ย จริงๆมันควรจะมีกับรูปหัวคิดไอ้นี่น่าจะเป็นพวกไอ้นี่นะครับอะไรวะอันนี้น่าจะเป็นพวก สิ่งประดิษฐ์อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นนะฮะ และเอาอันนี้สามารถมาวางไว้ตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ เหมือนจะลากเข้าไม่ได้ด้วยนะฮะเอาไม่เป็นไรครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับจังหวะนี้เราเก็บของกันไปก่อนนะฮะมาเลยครับไอ้ที่เราทำเอาไว้อยู่ตรงนี้1อัน2อัน3อัน4อัน5อันหูยใบมันอยู่นู่นเลยอะเก็บไว้สักใบหนึ่ง เอาไว้เผื่อกระโดดร่มนะครับเป็นตัวโดดร่มนั่นเองนะฮะหมดแล้วมั้งผมว่าน่าจะหมดแล้วนะฮะโอเคกลับบ้านกัน เรียบร้อยอีก2อันพอดีหมด เอ้ย ฮึบ เรียบร้อยโอ้ เหนื่อยเหลือเกินสร้างบ้าน ฮะหิวน้ำขอน้ำกินหน่อยได้ไหมเดี๋ยวผมว่าผมต้องตั้งแคมป์ไฟซะแล้วนะฮะต้องมีเชื้อเพลิงด้วยครับจุดไฟ cooking เลยครับ cook 2อัน ย่างครับผมเป็นเนื้อนะฮะเป็นเนื้อจากเจ้าไอตัว แมงหวี่แมงวันนะครับผม น่าจะอร่อยอยู่แหละดูทรงแล้วนะครับ กินได้ด้วยเหรอวะ ตอนนี้เดี๋ยวก่อนทรงนี้อยากได้ น้ำสักหยด2หยดนะฮะ ได้ยังครับได้ยัง ได้ยังสุกยัง เฮ้ยสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้วเว้ยกินได้แล้วนะฮะ สามารถเอาไปเรียนรู้ได้ไหมฮะไม่ได้ครับโอเคครับนี่ กดหมายเลข6ครับเพื่อกินอาหารใหม่ครับอู้เพิ่มมาเต็มที่ เต็มเปี่ยมแต่หิวน้ำจัดๆนะฮะจังหวะนี้ คุณน้ำครับ ผมเห็นอยู่แถวๆนี้นะ เดี๋ยวก่อน อันนี้ไงเจอแล้วอีกอันนึง ขอ
Don't even need to boil it.
สู บต้องสูบขอสูบน้ำทันทีมดเราน่าจะ เอาเขาอยู่เอ้ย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 โอเค เอาเขาอยู่ครับเก็บซากมดขอโทษนะลูก เฮ้ย โอเคตกใจมีตัวไหนไหมไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นซากนะฮะโอเคครับอย่าเอาซากมดมาใส่ที่ตัวเองเด็ดขาดเลยนะฮะถ้าเอามาใส่เมื่อไหร่ครับซวยเมื่อนั้นนะฮะ <laughs> เพราะว่า เดี๋ยวมดมันจะมาลุมเราทั้งรังอะนะ โอเคกลับมาดูของนะฮะเราสามารถ craft น่าจะ craft ได้อยู่นะบางอย่างจากซากมดอย่างเช่นตัวนี้ได้มาแค่อันเดียวเราต้องการอีกเยอะเลย นะฮะ open เก็บของอะไรสำคัญสำคัญเก็บไปเก็บไปขอดูก่อนว่ามีชุดเกราะดีมากครับผมอยากได้ชุดเกราะมากเลยพี่ โอ้ยอันนี้มันชุดเกราะมดน่าจะดีกว่าชุดเกราะใบไม้แต่ชุดเกราะใบไม้เราสามารถทำได้ก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นเอาก่อนเลยนะฮะต้องการใบ clover เยอะๆมหาศาลเลยทีเดียวเหนื่อย เหนื่อยง่ายครับ คือเจ้าหนุ่มนี่มันเป็นโรคหอบนะฮะเหนื่อยง่ายครับ ไปไวไม่ใช่ไปไวไปไวจริงๆมาถึงก็ตายแล้ว <laughs> โอ้ยไอใบเล็กๆนี้ก็สามารถใช้ได้นะ หนึ่งอัน หนึ่งอันสวยๆครับอันนี้ต้องการเหมือนเป็นใยอ่ะ ผมว่ามันน่าจะเป็นใยแมงมุมนะ <laughs> โอเคอันนี้มีผ้าปิดตาด้วยนะครับผมเอาไว้สมานแผลตา
I feel a little less squishy now.
<sighs> สวย จัดไปอุปกรณ์เต็มที่เต็มพิกัดเรียบร้อย โอ้โหเราไม่ต้องใช้ไฟเลยอะ เก็บ เฮ้ยบรรยากาศดีมากสวยสุดๆนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง cooking อาหารเราหมดหรือยังยังไม่หมด เปิดกล่องเอาอะไรเก็บหินเก็บไปไม่เอ้ย หินเก็บดิลูกไม่ได้ใช้เอามดเอาซากมดมา2อัน เอาไว้เรียนรู้ครับได้ไหมครับ ได้ด้วยครับผม ทำการเรียนรู้ <laughs> เหมือนจะเป็น หัวมดเอาไปประดับบ้านนะครับไม่เอาสงสารน้องขา ไซน์นะฮะ ได้เป็นเก้าอี้ขามดกับกระบองหรือว่าโอ้กระบองขามดโอ้ my god โอเคเรียบร้อยเรารู้แล้วเราทำอะไรได้บ้างตอนนี้เรามี ชุดเกราะป้องกันด้วยนะฮะแล้วก็อาวุธเราถึงจะมีแค่หอกแหลมแทงทุกวันทุกวันก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรนะฮะ คืนเอาไปเยอะเวลาตายแล้วปัญหาเกิดนะฮะนี่ใส่เอาไปใส่เอาไป อาหารเอาไปด้วยเผื่อไว้อ่าฮะ ดีงามพระรามเก้านะฮะนอนกันก่อนนอนนะฮะ set spawn ด้วยนะครับ แล้วก็ set spawn ไว้ที่นี่แหละ เวลาเราตายเราจะได้มาเกิดที่นี่นะฮะ แล้วก็ทำการ sleep นอนด้วยครับ มัน unset spawn ได้นะครับเป็น set spawn อีกที่หนึ่งได้เช้าแล้วครับผมไปลุยกันเลยดีกว่าครับจังหวะนี้ไฟมอดแล้ว ฮึบเอามาเป็นหอกไว้ นี่กั้นได้ครับกั้นได้กั้นคืออะไรครับกันครับผมพี่มาแล้วครับตอนเช้าตื่นมาฮะ อุ้ยขอน้ำหน่อยครับ ขอน้ำพี่ขอน้ำ เอาละแล้วอ้าวไม่นะ น้ำตกน้ำแต่อันนี้น้ำน่าจะสะอาดนะ หรือเปล่าวะ น้ำสะอาดตกลงไปในน้ำไม่สะอาดซะแล้ว รู้สึกแย่นะฮะ อุ้ยนั่นตรงนั้นตรงนั้น เช้าเช้า เสียงอะไรวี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 เดี๋ยว ชอบมีอะไรวีวีโผล่มานี่ตรงนี้เลยครับช่องนี้นะฮะลงไปครับ ลุยต่อพี่ขอลุยต่อพี่เตรียมตัวมาดีแล้วไอ้น้อง พี่รู้พร้อมลุยพี่พร้อมไฟกันต่อ มาเลยนี่ไง คือ take all ทั้งหมดนะฮะไม่ไหวครับเต็ม <laughs> เฮ้ยขาดอะไรเนี่ยขาดเป็นจุกอันนี้เหรอ เราเอาอะไรเก็บเรานี้วาง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ข้าพเจ้ายังไม่ได้เปิดเลยอ้าว โอเค เดี๋ยวค่อยมาเก็บ มา อือ อือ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 อ่ะอือโอ้ยโอ้โหแรงโคตรบ้าบอคอแตก โอ้ เฮ้ย เอ้ยโอ้ต้องวนต้องจุกต้องจุกค่อยๆตี ค่อยๆตี ผมว่าผมเอามันอยู่เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเป็นหุ่นบ้าคลั่งนะฮะ โอ้โห กินเล็กน้อยเพิ่มเลือดไหมไม่เหมือนจะไม่เพิ่มเหมือนจะไม่ได้ช่วยให้อะไรให้ชีวิตดีขึ้นเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนจะพุ่ง โอ้มันเหมือนจะพุ่งตัวนะฮะมันพุ่งตัวด้วยครับ นั่นแหละโอ้โหโอ้โหโอ้โหมันคลั่งมันคลั่งต้องตีแล้วถอยเฮ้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 ยอะไรอะไรนายจะทำอะไรนายจะทำอะไรอ่ะนายเคยเป็นหุ่นที่ดีมาก่อนนะ C2 C2 นายอย่าทำร้ายเราสิเราเป็นมนุษย์นะ C2 นายตามเรามาติดๆเลยนาย ให้เราตีบ้างเอ้ยต้องตีแล้วหนีว่ะต้องตีแล้วหนีนะฮะตีแล้วจุกสวยแล้วจุกนะฮะวิ่งไปวิ่งมา ตั้งหลักหน่อย พังแล้วนะครับ C2 นะฮะโอ้โห C2 ตีแรงมาก ได้เหมือนกับเนื้อ ช่างมันเถอะนะครับลุยต่อครับ C2 เราโหดร้ายมากอะไรเนี่ยเหมือน C2 จะไม่ได้มีแค่ตัวเดียวไม่หรอกมั้ง โอ้โห Data ข้อมูลนะครับ Data Link อยู่นะครับ ฮะมีโต๊ะวิจัยเต็มไปหมดนะครับใครมันวิจัยอะไรหลังบ้านข้าฟราเนี่ยใครมันวิจัยหลังบ้านเรา หลังบ้านเราควรจะเป็นหลังบ้านที่มีแต่เด็กเละ อย่านะอย่านะอะไรแดงๆปุ่มแดงๆมันน่ากดเหลือเกิน หลังบ้านเราควรที่มีอะไรที่แบบว่าเด็กๆสิน่ารักน่ารักไม่จะ อะไรวะเนี่ยเหมือนเราจะช่วยเราเหมือนเราจะพยายาม เหมือนเราพยายามจะช่วยหุ่นตัวนี้ครับผม เฮ้ยเราต้องกดตัว E ค้างไว้ นี่ ไม่รู้ไงขอโทษลืมอ่านตัวโฮสต์เนี่ยตัวกดค้างเนี่ย โอเคครับมีหนวดด้วย <laughs> บร์โก น่ารักจังเลย เหมือนจะเป็น robot ในศูนย์วิจัยนี้นะครับผมโอเคครับเข้าใจแล้วครับไอ้น้อง เหมือนจะกระตุกกระตุกด้วยนะครับอาการพี่ดีไหมเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยดีนะครับ อุ้ย โอ้ สามารถสอบถามได้ครับมีตัวเลือกครับ เราจะกดหมายเลขไหนดีครับเนี่ยหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4นะครับเอาเป็นอันนี้ครับลองดูครับมีอะไรให้ทำบ้าง นี่ฮะ อ๋อเหมือนจะซื้อนะครับผมมีเป็นอาวุธแล้วก็มีเป็นเครื่องยนต์กลไกนะฮะเป็นดาบเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ได้นะฮะ เป็น quest พอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ของมาครับฮะสลามอส โอเคครับคิววิลลี่อู้ มี quest เก็บของนะครับมี quest แบบฆ่าด้วยนะครับฆ่าอะไรบางอย่างนะครับ quest ฆ่านี้ไหวเหรอ ไหวเหรอได้เหรอ นะฮะ และนี้คืออะไรครับ โอ้ร้านค้าเหรอครับเนี่ยโอ้สวาช็อปจริงด้วยร้านค้าครับผมยังไม่มีอะไรให้ซื้อครับตอนนี้ฮะโอเคครับงั้นเดี๋ยวเราสำรวจไปกับน้องหุ่นก่อนนะฮะ อึ๊บ ว้าว ได้500ครับเหมือนจะเป็นค่าเงินในนี้หรือเปล่าอารมณ์เหมือนประมาณนั้นครับ เนี่ยฮะเรามีอยู่1,060แล้วครับตอนนี้ครับ แล้วก็อันนี้ก็สามารถรับ quest ได้เรารับ quest สัก quest หนึ่งไหม quest แรกเลยน่าจะง่ายสุดนะครับเดี๋ยวขอดูก่อน quest มันมีเนื้อหาอธิบายบอกไหม มีบอกด้วยนะครับผมอันแรกครับวิเคราะห์เมือกนะฮะอันที่2วิเคราะห์อะไรที่เกี่ยวกับแร่ควอตซ์นะฮะอันที่3ก็ฆ่าด้วง3ตัวนะจ๊ะ ก็ถ้าเกิดทำภารกิจได้ก็ดีครับเราเอาอันแรกก่อนแล้วกันนะฮะวิเคราะห์เมือกน่าจะไม่ยากอะไรนะฮะ รับมาครับสามารถรับมาหมดได้ไหมได้ครับรับหมดได้ด้วยครับเฮ้ยได้เหรอ โอเคครับรับหมดเลยครับ <laughs> จะได้แบบว่าของเยอะๆของดีๆไงนี่ฮะนี่รับมาแล้วครับนี่เรามีโต๊ะวิเคราะห์ด้วยครับเอ้ยดีครับผมวิเคราะห์ตัวเกราะนี้เลยครับผมตัวเปลือกโอ๊กนะฮะนี่ รอสับซอยทำชุดเกราะนะฮะชุดเกราะเปลือกโอ๊กได้ครับน่าจะดีกว่าเปลือกไม้ <laughs> เพราะว่าที่เราใส่อยู่ตอนนี้เนี่ย โคตรแย่มากนะฮะโอเคครับ3 quest ครับเรารับมาแล้วครับ แต่ว่าในนี้มันน่ากลัวเนาะ อันนี้กดปุ่มได้ด้วยทำไมผมรู้สึกว่ากดปุ่มนี้แล้วมันจะไม่ค่อยดีวะ ผมคิดไปเองหรือเปล่าอันนี้มีเทปอีกหนึ่งเทปครับเทปเล่มที่2นะครับผม อ่าฮะเป็นหุ่นยนต์ตัวเดิมครับคือตัวนี้เลยครับไม่ต้องกดเทปก็ได้ครับจังหวะนี้คุยกับตัวเลยก็ดีนะฮะหนวดลุงน่ารักนะผมชอบผมจะเรียกว่าคุณลุงแล้วกันเฮ้ยตรงนี้เราสามารถออกไปได้ครับ
Those never lived up to my expectations.
เฮ้ยผมเพิ่งรู้มันออกไปได้ เฮ้ยออกไปเก็บของ ปึ๊บกลับมา
They could only calculate post-cooking
ข้างล่างก็สามารถลงไปได้นะฮะ
the nearest tenth of a pound.
<laughs> แต่ผมกลัวลงไปแล้วจะขึ้นมาลำบากนะ
They only had enough memory for one seasoning module, salt or pepper.
ครับยัง กันแล้วกัน สำรวจแถวนี้ก่อนกันแล้วกันโอ้โห เฮ้ยน่ากลัวมาก
All solved with you Mark IVs, not to mention your most excellent mustaches.
เดี๋ยว ขอหมายเลข6ครับ ผมไม่ใช่ครับขอหมายเลข5ครับ
I will never forget this moment.
ผมลืมอ่านเลยครับเขาอ่านเขาคุยกันไปถึงไหนแล้วเนี่ยนะฮะมีแบบว่าขอบคุณนะฮะด็อกเตอร์ด้วยนะครับเรื่องอะไรไม่ทราบครับเอาไว้ก่อนแล้วกันเอาเป็นว่าเป็นเนื้อเรื่องครับใครสนใจก็หาอ่านเอานะฮะหรือว่าแปลทันก็แปลเลยนะครับขออภัยด้วยครับที่ไม่ค่อยถนัดเรื่องการแปล โอเคครับอ๋อเป็นจุดวนเป็นที่วนโอเค ดีเคลียร์ถือว่าตรงนี้เคลียร์แล้วนะครับผมเราสามารถวิเคราะห์ตรงนี้ได้นะครับแต่ผมไม่ค่อยอยากเข้ามาวิเคราะห์ในนี้มันดูแบบดูสยดสยองดูน่ากลัวน่ากลัวเนาะลงไปด้านล่างดีกว่าครับน่าจะเฮ้ยเทปอีกอันนึงนะฮะ อู้บวกอะไรสักอย่างครับตรงนี้ผมเดี๋ยวดูก่อนเผื่ออาจจะมีของแบบให้เก็บด้วยครับมีบิ๊กเกอร์นะฮะมีอะไรไม่รู้พังทลายผมไม่แน่ใจนะครับว่า1อีตัวที่อยู่ตรงนี้มันหลุดออกไปหรือว่า2ตัวอะไรสักอย่างมันพังเข้ามาแต่ดูทรงแล้วมันน่าจะหลุดออกไปนะครับไม่รู้เหมือนกันคืออะไร ลงไปข้างล่างได้ไหมเนี่ยพี่ขอลงได้ไหม อู้พี่ลุยข้างล่างเหมือนจะเป็นน้ำนะครับ น้ำข้างล่างน่าจะไปโผล่ไอ้ตรง เขาเรียกว่าอะไรสระบัวข้างนอกหรือเปล่านะฮะก็มีปลาตัวใหญ่ยักษ์ปลาน่ากลัวนะครับ มีสัญญาณนะครับวิจัยอยู่นะครับยังไม่นะยังไม่สนใจครับเป็นรังมดนะฮะตรงนี้เป็นส่วนของรังมดนะครับเดินตรงไปครับเจออะไรไหมฮะ ตรงไปแบบรวดเร็วแล้วครับตอนนี้ครับอ๋อมาเป็นส่วนที่เป็นน้ำตรงนี้นะฮะ โอเคเข้าใจแล้วอันนี้ผมเก็บได้ไหม ผมเก็บไม่ได้ฮะในน้ำมีอะไรน่ากลัวหรือเปล่าอันนี้คืออะไร โอ้ยสลามมอดนี่ไงที่เขาบอกให้เราวิจัยครับอันนี้เรา drop ได้ไหม ไม่ drop ยกเซตนี่ฮะเมือกตรงนี้นี่เองที่เราจะต้องเอาไปวิจัยครับโอเคครับผม ดีดีดีฮะ มาถึงก็เจอ quest เลยครับเป็นอะไรที่ดีมากครับ ผมเอาก้อนหินทิ้งไปกันแล้วกันเนาะ drop ยกเซตนะฮะเอาไปเลยครับอันนี้อะไรเนี่ยมันเป็นอีตุ่มอ๋อตุ่มน้ำครับผมเป็น เก็บให้หมดนะครับเหมือนจะติดอยู่กับก้อนหินแล้วก็ดินเฮ้ยอะไร อะไรเสียงอะไรงอกแงกงอกแงกงอกแงกเดี๋ยวตีตายเลย เก็บตัวนี้ก่อนครับนี่เก็บเงินนะฮะเรียกเป็นเงินดีกว่าจังหวะนี้นะครับอารมณ์มันคล้ายเงินเลยครับเอาไว้ซื้อของเอาไว้จับจ่ายใช้สอยนะฮะ เหมือนอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องการก็คือแร่ควอตซ์แต่ว่าแถวนี้ก็คงจะไม่มีนะฮะไม่สามารถที่จะวิจัยได้เพราะฉะนั้นกลับไปหาเจ้าหุ่นน้อยกันดีกว่า quest หนึ่งเราเสร็จไปแล้วนี่ครับวิจัยเลยปึ๊บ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 ยังกันหนวดปลาดุก <laughs> อะไรสักอย่าง เอาไปทำเป็นสลามโมสพูโอเคเอาไปทำอะไรสักอย่างได้นั่นแหละฮะต้องไปดูตรง craft นะครับนี่ quest เคลียร์แล้ว1 quest นะครับ โอเค เอาไป craft นี่ฮะนี่ตัวนี้ครับอ๋อแสงสว่างเอาไปทำแสงสว่างได้นะฮะดีนะครับอันนี้เป็นกระเป๋าเป้ไม่ใช่ครับเป็น store เขาเรียกว่าอะไรกล่องเก็บของแล้วนะครับไม่ใช่ bucket แล้วนะครับbucket มันจะเป็นถังไงอารมณ์ประมาณนั้นครับอันนี้คือเป็น shelf แล้วครับเป็นแบบกล่องเลยนะฮะและนี้ก็ อ้าว เดี๋ยว มันอยู่ใน2ส่วนเลยเหรอส่วนที่เป็นตัวนี้น่าจะเอาไว้ติดในบ้านเราสว่างสว่าง กับส่วนที่เป็นอุปกรณ์เครื่องมือเอาไว้ถือ ได้2อย่างครับดีดีครับไปหาคุณลุงครับลุงผมอ่าน
It's good to see you.
ผมเสร็จแล้วอันนึงอ่ะ ผมเสร็จแล้วอันนึงอ่ะอันเนี้ย complete แล้วอ่ะ อันเนี้ย
Processing speed increased.
อุ้ย โอ้โห
Is there anything else I can help you with?
โอ้โหต้องเก็บชิปมาให้คุณลุงอีกเหรอมีกี่อันเนี่ยลุง
Three bold quests.
ผมว่าเยอะผมว่าเยอะอันเนี้ยผมเสร็จแล้วอ่ะผม X ออกได้เลยไหม ผม complete แล้วนะ ไม่ <laughs> ผมว่าผมต้องทำให้เสร็จหมดทั้ง3อันก่อนนะครับโอเคขอบคุณคุณลุงมากเดี๋ยวผมมาใหม่วันหลังนะคุณลุงนะเฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจหมดลุงเดี๋ยวเฮ้ยผมมาทางนี้เหรอ ใช่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> <laughs> อ๋อห้องเราอยู่ตรงนี้นะฮะ โอเคอันนี้เดี๋ยว เก็บไปด้วย อะไรมันตอกแตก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  บางทีโอ้ยตกใจไอ้น้องพี่ตกใจหมดแต่ถ้าน้องมาคนเดียวพี่ก็สู้ได้อยู่นะ แต่ถ้าน้องมาหลายตัวนี่พี่ไม่ไหวพี่เล่นเลยไหมบางอาจทำให้พี่ตกใจมีช่องเก็บ เอามาพี่ขอเล่นหน่อยขอโทษนะขอโทษนะลูก โอ้ยโอ้โห มา เอาเขารู้เรื่องหลบด้วย ขอโทษนะน้องนะ ที่จริงไม่ควรทำร้ายน้องนะครับแต่ผมขอโทษจริงๆฮะจำเป็นนะฮะเพราะว่าอุปกรณ์บางอย่างเนี่ยต้องการนะครับเอาไปใช้นะครับผมไม่ใช่ว่าตอนนี้เปิดประตูไปแล้วแบบ มีตัวอะไรโผล่ไหม อู้นี่อะไรเนี่ยแบตเตอรี่อุ้ยน่ากลัวมากไม่กลัวช็อตเหรอพี่คือแบบขั้วบวกขั้วลบนี่ไปแตะกันนี่คือดึบๆเลยนะช็อตแบบเละเลยนะเฮ้ยตรงนี้เหมือนมีอะไรสักอย่างอยู่ด้วยอุ้ยเก็บแร่อะไรสักอย่างโผล่มาครับ ตรงนี้แหละย่อได้ฮะย่อได้ย่อไปผมว่าผมต้องการนี้แล้วครับ คราฟเลยอันหนึ่งว้าสวยงามมากครับ แล้วเราก็มาแทนที่เนาะเอามาแทนที่เลย ปึ๊บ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 โอ้โห กดเลข5โอ้ยสว่าง แต่สว่างแบบเขียวๆใช้ไรไปอีกแบบรู้สึกไปอีกอย่างนะฮะ เป็นแบบสีเขียวปึ๊ดเลยนะครับโอ้น้องเข้ามาตัวเดียวเหรอเนี่ย เราต่อตรงนี้สายไฟได้ไหม เราจะตายไหมไม่รู้ เผื่อตายอุ้ยแสงสีเขียวอะเขียวแบบ วิทเขียวแบบน่ากลัว เขียวแบบกีหยอง เราออกทางไหนเนี่ยผมน่าจะออกทางนี้แหละเดี๋ยววันหลังค่อยมาหาคุณลุงเขาใหม่ แล้วเสียงอะไรมันตอกแตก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 ตามหลังผมตลอดเนี่ย หวังว่าคงไม่เจอแมงมุมตัวนั้นนะ นี่แซปไม่เอาครับพี่ โอเค ไปเราไปกันดีกว่าออกแล้วออกแล้วออกจากตรงนี้แล้วเรากลับบ้านเรากันดีกว่าครับ สำหรับเกมGrounded ในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับน่าจะเก็บเต็มแล้วล่ะเฮ้ยได้อีกเหรอ เกิน11อันเกิน11ชิ้นอ๋อ4มีตรงนี้อีก4โอเคได้ครับ5 6 7 8 9 10โอเคครับผมสำหรับเกม Grounded นะครับก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับมีนี่ฮะ สระบัวอยู่นะครับมีแมงมุมน้ำมีอะไรอยู่เต็มไปหมดมีกบมีอะไรก็ไม่รู้นะฮะเอาไว้เดี๋ยวเรามาต่อกันใน part หน้าสำหรับ part นี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนผมต้องขอตัวกลับบ้านนะครับไปเรียนรู้ของต่างๆนานากันอีกทีนึงและอาจจะมาสร้างบ้านอยู่แถวๆนี้ก็เป็นได้นะครับน่าอยู่เหลือเกินนะฮะดูมีอะไรเยอะแยะดีนะครับแล้วก็พวกข้าวของเครื่องใช้เยอะด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ